พลังงานของคุณตอนนี้ดีมากๆเลยนะคะ คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความเพียรกับการทำบางสิ่งบางอย่าง คุณลงมือทำด้วยความตั้งใจนะคะ เพราะคุณเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำทุกอย่าง มันจะทำให้ชีวิตของคุณ ครอบครัวของคุณ และอนาคตของคุณ มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น รอบตัวของคุณมีแต่คนที่หวังดีต่อคุณอยู่เสมอนะคะ คอยช่วยเหลือคอย support คุณ มันทำให้ตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆเลยนะคะ Strength Nine of Swords Knight of Wands ถึงแม้ตัวคุณจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆที่เป็นบททดสอบในชีวิตของคุณมากมาย แต่คุณก็พยายามที่จะตัดความกลัว ความกังวลใจที่มันอยู่ในหัวใจของคุณให้ได้มากที่สุดค่ะ คุณกล้าที่จะเผชิญ คุณกล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซน คุณกล้าที่จะเดินออกมานะคะ คุณมีไฟในการต่อสู้อยู่เสมอ ทำให้ตัวคุณสามารถที่จะปลดพันธนาการความกลัวทุกสิ่งในหัวใจของคุณได้สำเร็จค่ะ แล้วตัวคุณก็จะสามารถเอาชนะเหตุการณ์เหล่านี้ได้อยู่เสมอนะคะ Nine of Pentacles Page of Pentacles Five of Cups สถานการณ์ต่างๆที่คุณเคยเผชิญ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจอยู่บ้างนะคะ แต่คุณจะสามารถบูสต์พลังงานความสุขกลับมาหาคุณได้อย่างรวดเร็วค่ะ คุณจะกลับมามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ คุณจะกลับมามีหัวใจที่เข้มแข็ง แข็งแกร่ง คุณจะกลับมาเชื่อมั่นว่า คุณสามารถที่จะพบเจอกับความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองได้ มันทำให้ตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังจะได้พบเจอกับลู่ทางแห่งความสำเร็จนะคะ ตัวคุณจะมองเห็นแสงสว่างนำทาง ตัวคุณจะได้พบโอกาสดีๆในชีวิต โอกาสที่จะทำให้คุณได้สร้างความมั่นคง โอกาสที่จะทำให้คุณได้พบเจอกับความสำเร็จและความสุขในสิ่งที่คุณต้องการแล้วนะคะ แม่หมอขอให้พี่ไพ่ใบยืนยันความสำเร็จที่คุณจะได้พบเจออีกหนึ่งใบนะคะ Perseverance การที่คุณมีความอดทน มีความขยันหมั่นเพียรนะคะ การที่คุณไม่กลัวต่อปัญหาอุปสรรคใดๆ กล้าที่จะเผชิญกับความท้าทาย กล้าที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ทุกอย่างในชีวิต มันทำให้ตัวคุณนะคะ สามารถที่จะเอาชนะเหตุการณ์เหล่านี้ได้ คุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆ ได้สำเร็จแล้วนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้คุณโชคดีนะคะ